LG Chem Life Sciences เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ของวงการความงาม เตรียมพร้อมบุกตลาดไทย บริษัท LG Chem Life Sciences ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสารเติมเต็มบนใบหน้าจากประเทศเกาหลีใต้ เปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุด HP Cell Vitaran I ที่ได้รับการพัฒนาจากเทคโนโลยีการวิจัยขั้นสูง เพื่อตอบโจทย์การฟื้นฟูผิวอย่างครบวงจร และเป็นบริษัทชั้นนำด้านชีวเภสัชภัณฑ์และเคมีภัณฑ์ มีผลิตภัณฑ์ด้านความงามที่หลากหลาย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์จากกรดไฮยาลูรอนิก ที่ได้รับการยอมรับในด้านความปลอดภัยและนวัตกรรมล้ำสมัย ด้วยการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาที่ต่อเนื่อง เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดในตลาดความงาม มีคุณสมบัติในการหล่อเลี้ยงและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ช่วยเพิ่มความเต่งตึง ความยืดหยุ่น และฟื้นฟูผิวที่มีปัญหา เช่นผิวแตกลาย หรือเป็นพังผืดให้กลับมาดูดีขึ้น โดยอยู่ภายใต้การควบคุม และคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
LG Chem is a global science company that has a vision of connecting science for a better future. With that vision, we as LG Aesthetics work to deliver credible aesthetic solutions for our more beautiful life.
ความสำคัญกับตลาดในประเทศไทยเป็นอย่างมากก็เลยเข้ามาลงทุนในตลาดประเทศไทยนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะทางด้านผลิตภัณฑ์ความงามนะครับ เราก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าเรามองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสามารถในการ จับจ่ายใช้สอยและตัวประเทศไทยเองก็มี ความตระหนักในเรื่องของสุขภาพและการชะลอวัยครับ